เราอาจจะคิดว่าเรื่องดาราศาสตร์เป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัวของเรา แต่ความจริงแล้ว เรื่องดาราศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตของเรา แล้วก็อยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่เราคิดค่ะ
เพราะการพัฒนาเทคโนโลยีดาราศาสตร์เนี่ยสามารถนำไปต่อยอดเป็นเทคโนโลยีอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ เทคโนโลยีภาพถ่ายดิจิตอลหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีไร้สายที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นั่นเองนะครับ
เรียกได้ว่ายิ่งการศึกษาวิจัยดาราศาสตร์เนี่ยมีความก้าวหน้าไปมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้เทคโนโลยีใหม่ๆ กลับมายกระดับชีวิตมนุษย์ของพวกเรามากขึ้นเท่านั้นค่ะ
และวันนี้เราก็จะพาทุกท่านไปชมเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ที่พัฒนาขึ้นโดยวิศวกรจาก NARIT นะครับ จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
การค้นพบทางดาราศาสตร์ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นได้เมื่อมีการพัฒนาเทคโนโลยีสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยเราก็พยายามโฟกัสอยู่ใน ห้า ด้านด้วยกัน ได้แก่ด้านทัศนศาสตร์หรือ optics ทางด้านของคลื่นไมโครเวฟนะเพราะว่าเราทำดาราศาสตร์วิทยุ ในเรื่องของเมกะทรอนิกส์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสำคัญมาก เพราะว่าปัจจุบันกล้องโทรทัศน์หรืออุปกรณ์ทางดาราศาสตร์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็น robot อยู่แล้ว เทคโนโลยีของระบบควบคุมเนี่ยมีผลอย่างมากในการสร้างอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็การขึ้นรูปชิ้นงานความละเอียดสูงนะฮะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เราจำเป็นต้องพัฒนาเพราะในเมืองไทยมีขีดความสามารถตรงนี้ต่ำมากในการทำชิ้นงานที่มีความละเอียด สุดท้ายก็คือด้านที่ ห้า ที่เราทำอยู่ก็คือเรื่องของ High Performance Computing นะฮะซึ่งมีทั้งสองส่วนก็คือทั้งเรื่องของ Data Intensive Astronomy แล้วก็มีเรื่องของการพัฒนา Analytics ต่างๆนะฮะนั้นดาราศาสตร์จึงเกี่ยวข้องโดยตรงอยู่แล้วการพัฒนาเทคโนโลยี เพราะว่าถ้าไม่มีเทคโนโลยีขั้นสูงนะฮะการค้นพบทางดาราศาสตร์ก็เกิดขึ้นได้ยากนะครับ ถ้าเราเข้าไปโรงพยาบาลแล้วเราทำเรื่องของ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนเนี่ยเราเข้าไปอยู่ในอุโมงค์สนามแม่เหล็ก แล้วมีการปล่อยคลื่นไมโครเวฟออกมา แล้วก็สามารถจะแปลผลออกมา แล้วก็สร้างเป็นภาพของความปกติหรือไม่ปกติในร่างกายเราได้ เราเรียกว่าเป็นเทคนิคการสังเคราะห์ภาพ หรือว่า synthetic aperture ซึ่งเกิดมาจากวงการดาราศาสตร์ นักดาราศาสตร์ไม่ได้คิดว่าจะมาใช้ในเครื่องมือแพทย์หรอก แต่ว่ามันสามารถสร้างเทคนิคแบบนี้ขึ้นมาได้นะ จริงๆเป็นเทคนิคที่รางวัลโนเบลด้วยนะวงการอื่นก็จะได้ประโยชน์โดยตรงนะจากการคิดค้นสิ่งที่มันทันสมัยที่สุดเนี่ยไปปรับใช้ในวงการอื่นๆได้นะ ในตอนแรกเนี่ยไม่ถึงขนาดวิกฤต แต่ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นในหน่วยงานที่อยู่ไม่ไกลเราเท่าไหร่ก็คือมูลนิธิขาเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์นะฮะเขามีปัญหามากกับการที่จะต้องทำชิ้นงานสำหรับผู้ป่วยแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันไม่มีขนาดมาตรฐานสดรซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการออกแบบชิ้นงานที่มีความละเอียดสูงนะครับทำให้ทางมูลนิธิขาเทียมเนี่ยเอาไปใช้ในผู้ป่วยได้
แนวคิดก็คือทางมูลนิธิขาเทียมนั้นเนี่ยเราอยากได้ขาเทียมที่จะให้คนไข้ใช้ที่มีน้ำหนักเบาขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้คนพิการเนี่ยเดินได้สะดวกขึ้นก็มีทีมงานวิศวกรเข้ามาช่วยกันคิดช่วยกันทำเวลานี้ก็ได้งบประมาณสนับสนุนมาจากทีเซลเพื่อที่จะพัฒนาชิ้นงานชิ้นนี้ออกมาใช้กับคนพิการเรามีคนไข้ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงทางผมก็เลยมาปรึกษากับทาง NARIT ว่าเอ๊ะเราลองช่วยกันคิดทำแขนเทียมให้เขาแต่ว่าทาง NARIT ก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับเรากำลังพัฒนาต่อเพื่อที่จะใส่ข้อศอกให้เพื่อเขาสามารถที่จะเหยียดข้อศอกงอข้อศอกแล้วก็สามารถที่จะใช้มือในการช่วยหยิบของเข้าปากหรือก็ ใช้มือจับผ้าเพื่อจะทำความสะอาดตัวเขาได้
และอุปกรณ์ทางการแพทย์ชิ้นแรกที่เราจะพาทุกท่านไปชมกันวันนี้ก็คือเป็นแขนเทียมและขาเทียมนั่นเองอาอาจจะสงสัยว่าดาราศาสตร์มาเกี่ยวข้องกับแขนเทียมและขาเทียมได้ไง เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยครับ ตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่เขารออยู่แล้วครับ ไปกันเลย
อันนี้ง่ายๆเลย อันนี้เป็นความต้องการที่แบบตรงความต้องการมากๆก็คือเขาไม่มีแขนเนาะ เวลาเขากินข้าวเขาต้องให้คนป้อน หรือว่าต้องใช้เท้าในการกินข้าว ตอนนี้เรากำลังทดสอบในการใช้งานจริงก็คือน้องเขาจะต้องหยิบจับน้ำได้ แล้วก็สามารถดื่มน้ำกินได้ คุณหมอบอกว่าสิ่งที่ใช้กับมนุษย์เนี่ยต้องให้มันเบาที่สุด เพราะว่าอันนี้เราจะทำให้มันเล็กลง แล้วก็จะไปแปะไปแปะตรงที่หน้าอกน้อง น้องก็จะมีแขนสั้นๆเนาะในการ control มีแค่ปุ่มเดียวสามารถควบคุมได้หมด
และนอกจากตรงนี้เป็นแขนเทียมมือเทียมแล้วใช่ไหมครับ เรายังมีอวัยวะเทียมส่วนอื่นอีกไหมครับที่เรากำลังทำอยู่
ตอนนี้เราก็มีโปรเจกต์กับทางคุณหมอเนาะ เราจะทำข้อเข่าเทียมอัจฉริยะ เขาจะใช้ความรู้ที่เรามีอยู่จากดาราศาสตร์เนี่ยเอามาควบคุมการเคลื่อนที่เหล่านี้ก็คือว่าปกติแล้วเคลื่อนที่อย่างเงี้ยเราใช้แรงคนอย่างเดียวเลย แต่ตอนนี้เขาจะเอาอุปกรณ์คล้ายๆลำโพงเขาเรียกว่า voice coil เนาะมาติดอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็มีตัวก้านสำหรับดัน แล้วก็ขากลับเนี่ยมันจะจ่ายพลังงานให้เราเพราะว่ามันมีแรงกลับมาเนาะไอ้ตัวนั้นอ่ะก็จะจ่ายพลังงานให้กับตัวลำโพงที่เราส่งไปตะกี้แล้วก็ไปชาร์จในแบตเตอรี่ที่เราติดตั้งไว้ แต่ละปีแต่ละปีมูลที่ขาเทียมเนี่ยต้องใส่ข้อเข่าหรือว่าขาเทียมมาให้กับคนไข้ที่เป็นเบาหวานที่ถูกตัดขาเนี่ยอย่างน้อยก็คือประมาณทั่วทั่วประเทศนะประมาณ สี่ร้อย เคสต่อปี เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ replace ไอ้พวกนี้ไปใช้กับคนไข้หรือว่าเราคืนกลับสู่สังคมได้เนาะ ครับ
ครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์เนาะที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีดาราศาสตร์เนี่ยเยอะแยะแบบอัดแน่นมากๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เหล็กมากๆเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นีน่ากับจี๊บนะคะ ก็มาอยู่ที่ห้องปฏิบัติการ Mechatronics นะคะ ห้องนี้ก็กำลังพัฒนาเครื่องช่วยหายใจอยู่นั่นเอง
เราอยู่ที่ห้องนี้นะครับเป็นห้องปฏิบัติการ mechatronic mechatronic เนี่ยมันประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะครับหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง mechanic สอง ก็คือไฟฟ้าและ สาม ก็คือคอมพิวเตอร์นะครับเครื่องนี้มันก็คือเป็นเครื่องหนึ่งที่ใช้ สาม ศาสตร์นี้อันแรกนะครับในส่วนของด้านหลังโครงสร้างทาง mechanic mechanic ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการคำนวณการไหลของอากาศ เพื่อที่จะควบคุมอัตราการไหลที่จะเข้าสู่มนุษย์ ส่วนที่ สอง ที่จะเป็นไฟฟ้าก็คือการใช้เซ็นเซอร์ หรือตัวตรวจวัดต่างๆเนี่ยเข้ามาบูรณาการเพื่อใช้ในการคำนวณอัลกอริทึมต่างๆ ส่วนสุดท้ายนะครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นส่วนของ ยู ไอ แล้วก็คอมพิวเตอร์ ส่วนนี้เบื้องหลังมันมีอัลกอริทึมการควบคุมอยู่ อะไรก็ตามที่อยู่หน้าจอเนี่ยส่งไปควบคุมเจ้าตัว actuator นั่นก็คือตัว mechanic ด้านหลัง ให้ทำงานได้ตามฟังก์ชันที่ต้องการครับ จากที่เราพัฒนาตัวนี้มันก็ส่งผ่านไปยังตัวเล็ก เมื่อก่อนเนี่ยหมอเนี่ยนะครับเขาใช้เครื่องเล็กเครื่องนี้นะครับเป็น commercial เรียกว่าเครื่อง Bird Ventilator นะครับจะใช้ mechanic หมดเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าเลย ก็สามารถที่จะควบคุมทุก ๆ อย่างได้ เราก็เอาสัญญาณเซ็นเซอร์จากหน้าตาคล้ายๆกับตัวนั้นนะครับ เอามาสร้างขึ้นใหม่ แล้วก็วัดสัญญาณจากเครื่อง Bird นะครับโชว์ให้กับหมอดู แล้วก็หมอก็จะได้ปรับจูนได้
พี่ภูคะความคืบหน้าของ เจ้าเครื่องช่วยหายใจทั้งสองเครื่องตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ proof of concept ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องใหญ่นะครับค่อนข้างที่จะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือเฉพาะการ add part หรือเปลี่ยน part ต่างๆ ทางด้าน mechanical นะครับให้เป็นเกรดของ medical ส่วนตัวนี้ที่บอกว่าไปไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลือการ calibrate แล้วก็นำไปใช้จริงได้เลยนะครับ อาจจะผ่านการ proof คิดไม่กี่ขั้นตอนนะครับ เนื่องจากว่าเรามีตัว accessory ใหม่ที่ต่อเข้าไปกับเครื่อง BIRD นะครับ
ครับพี่ปูแน่นอนว่าเครื่องช่วยหายใจเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในการช่วยชีวิตผู้ป่วยใช่ไหมครับแล้วมันมีประโยชน์อะไรอย่างอื่นนอกจากการช่วยชีวิตผู้ป่วยไหมครับที่เราพัฒนาเครื่องนี้ขึ้นมา
การทำงานทางด้านวิศวกรเนี่ยเราต้องการ skill นะครับทักษะปกติจบจากมหาวิทยาลัยธรรมดาเนี่ยออกมาเนี่ยมันเราคือ raw material ที่ดีนะครับแต่ว่าการใช้งานองค์ความรู้นั้นๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็แก้ไขปัญหาโจทย์ที่ยากๆอย่างเงี้ยมันทำให้ทักษะของวิศวกรไทยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น เมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้น เราก็จะสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นแผนทางด้านดาราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นแผนทางด้านการแพทย์ สุดท้ายก็จะเป็นที่ยากสุดก็คือแผนทางด้าน space ทุกอย่างเป็นองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมหมดเลย ที่เหลือก็คือการใช้งานตรรกะของวิศวกรที่มี skill ที่สูงขึ้น มองโจทย์ได้เฉียบคมมากขึ้น อันนั้นคือเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับผมว่าครับผม
ช่วงที่โควิดมันเริ่มระบาดใหม่ๆตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วผู้บริหารของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของเราเนี่ยก็มีแนวคิดว่าเราน่าจะช่วยสังคมได้สักอย่างหนึ่งนะก็เลยมานัดกันในทีมวิศวกรของเราเนี่ยนะครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเลยมีโจทย์ว่างั้นเราลองพัฒนาเครื่องช่วยหายใจไหมเพราะว่าเจ้าโรคโควิดเนี่ยมันมีเป้าการทำลายอวัยวะสำคัญของเราก็คือปอดนั่นเองศักยภาพทางการแพทย์ของไทยเราเนี่ยเรายังคงต้องพึ่งพิงต่างชาติเครื่องช่วยหายใจก็ขาดแคลนเหมือนกันดังนั้นเราก็เลยว่าเอองั้นน่าจะดีนะถ้าเราลองมาพัฒนาเครื่องช่วยหายใจเพื่อช่วยสังคมความรู้ทางดาราศาสตร์ที่เราเอามาประยุกต์ใช้กับเครื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเริ่มต้นมาจากการควบคุมวาล์วที่อยู่ในเครื่องที่ใช้คล้ายๆกับตัวฐานของกล้องดูดาวที่เรามีซึ่งหลักการการควบคุมมันมันคือหลักการเดียวกันเลยระหว่างสองอย่างนี้โปรเจกต์นี้จริงๆแล้วเราร่วมมือกับหลายๆหน่วยงานทีเดียวนะครับสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนเขาก็ได้ให้คำปรึกษาหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ได้ให้ยืมพวกอุปกรณ์เครื่องมือวัดและรวมไปถึงหน่วยงานทางการแพทย์นะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลสวนดอกแนะนำเรานะครับว่าตัวเครื่องช่วยหายใจเนี่ยมันควรที่จะมีโหมดการใช้งานแบบไหนมันควรที่จะมีฟังก์ชันยังไงบ้างช่วยทำให้เราแก้ไขปัญหาที่เราเจอได้เป็นอย่างดีนะฮะและรวมไปถึงโรงพยาบาลนครพิงค์เองนะครับก็มีหมอทางด้านที่เกี่ยวกับโรคปอดเข้ามาแนะนำเรานะครับซึ่งก็จะทำให้เราได้ user interface ที่เป็นโปรแกรมออกมาลักษณะแบบนี้ที่มันตอบสนองต่อการใช้งานของเขาได้อย่างโอเคเลยหลังจากนั้นไปก้าวต่อไปนี่ก็คือว่าเราจะให้ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายทางด้านการแพทย์นะครับมาช่วยเราในการดำเนินการว่าการที่จะผลิตเครื่องมือพวกนี้และให้ยอมรับได้ในวงการแพทย์เนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างอ่าตอนนี้ยังอยู่ใน step นั้นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะซื้อเครื่องเจ้าพวกนี้ให้มีเพียงพอในสถานการณ์อย่างโควิดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากถ้าเราไม่สามารถผลิตได้เองดังนั้นเป้าของพวกเราก็คือก็อยากเห็นมันจริงๆแหละ ให้มันสามารถใช้งานได้จริง
ตลอดทั้ง อี พี ก็จะเห็นว่าการพัฒนาเทคโนโลยีดาราศาสตร์ที่เหมือนจะไกลตัวเนี่ยสามารถต่อยอดมาเป็นเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ที่สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้เลย
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะที่เข้ามายกระดับชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะ ยิ่งเราให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีดาราศาสตร์มากเท่าไหร่นะคะ เราก็ยิ่งได้วิศวกรใหม่ๆนักพัฒนาใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ ที่กลับมาพัฒนาชีวิตของพวกเราทุกคนค่ะ
ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในภารกิจที่ NARIT กำลังให้ความสำคัญและกำลังพัฒนาอยู่นั่นเองนะครับ
ค่ะ
อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สามารถติดตามข่าวสารทางดาราศาสตร์ได้ที่ YouTube Channel หรือเพจ Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินั่นเองนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ